ถ้าคุณได้เงินเดือนแค่หมื่นปลาย ๆ หรือสองหมื่นต้น ๆ แล้วรู้สึกว่าชีวิตแบบนี้จะรวยตอนแก่ได้ยังไง บอกเลยครับว่าคุณคิดถูกครึ่งเดียว เพราะความจริง เงินเดือนน้อยไม่ใช่ปัญหา ถ้าคุณรู้วิธีจัดการแบบคนฉลาด คลิปวิดีโอนี้จะเปลี่ยนความคิดคุณไปตลอดกาล ว่าแม้เงินเดือนธรรมดาก็สามารถเกษียณรวยได้จริง ไม่จกตาไม่ขายฝัน ไม่ต้องเป็น ซี อี โอ แค่คุณทำห้าสิ่งนี้แบบต่อเนื่องตั้งแต่วันนี้ไปเรื่อยๆ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนจากคนธรรมดาเป็นผู้ชนะด้านการเงินได้จริง และที่สำคัญไม่จำเป็นต้องมีเงินเดือนเยอะ ไม่ต้องมีธุรกิจใหญ่ ไม่ต้องเล่นหุ้นเสี่ยงๆ แค่คุณใช้สมอง วางระบบและลงมือทำให้เป็นนิสัยเท่านั้นพอ พร้อมหรือยังถ้าคุณอยากใช้ชีวิตหลังเกษียณแบบไม่เครียดเรื่องเงิน ไม่ต้องพึ่งลูกหลาน ไม่ต้องทำงานจนหลังค่อม ไปครับลุยกันเลย หนึ่ง เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงินให้เหมือนคนรวย รู้ไหมครับ คนรวยหลายคนเริ่มต้นจากศูนย์ บางคนบ้านจน ไม่มีมรดก ไม่มีเส้น ไม่มีธุรกิจอะไรเลยด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่เขามีคือวิธีคิดแบบเจ้าของ เจ้าของในที่นี้ไม่ใช่เจ้าของกิจการเท่านั้นนะครับ แต่หมายถึงเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง ไม่โทษโชค ไม่โทษเจ้านาย และไม่โทษสิ่งต่างๆรอบตัวครับ ถ้าคุณอยากรวยในอนาคต คุณต้องเลิกคิดแบบลูกจ้างที่รอเงินเดือนอย่างเดียว แล้วเปลี่ยนมาเป็นผู้ควบคุมเส้นทางการเงินของตัวเอง ลองถามตัวเองดูนะครับว่าวันนี้เรารู้จักเงินของตัวเองดีแค่ไหน เรารู้ไหมว่าเงินเข้าเท่าไหร่ออกเท่าไหร่ รายได้เรามาจากทางเดียวหรือมีหลายทาง เราใช้จ่ายเพราะอยากหรือเพราะจำเป็น คนรวยมักไม่ใช้เงินตามอารมณ์ แต่ใช้ตามแผน เขาจะรู้ว่าเงินแต่ละบาทควรไปอยู่ตรงไหนให้คุ้มค่าที่สุด ยกตัวอย่างนะครับ คนทั่วไปได้เงินเดือน ใช้ก่อนเก็บทีหลัง และมักไม่เหลือให้เก็บ คนคิดแบบเจ้าของ หักเก็บก่อน ใช้เฉพาะที่เหลือจากแผน การเปลี่ยนวิธีคิดเล็กๆแบบนี้ คือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งครับ สอง ออกแบบระบบการเงินส่วนตัวแบบง่ายๆ แต่ใช้ได้จริง ใครว่าคนธรรมดาต้องอยู่แบบลำบาก จริงๆแล้ว ถ้าคุณมีระบบคุณจะสบายกว่าคนที่หาได้เยอะ แต่ไม่มีแผน เริ่มจากสิ่งที่เรียกว่าระบบบัญชีห้าซอง หนึ่ง ซองค่าใช้จ่ายประจำ เช่น ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ซองออมฉุกเฉิน เก็บไว้ใช้ยามป่วย รถเสีย หรืออื่นๆในยามจำเป็นนะครับ สาม ซองลงทุนอนาคต เก็บไปลงทุน เช่น กองทุน หรือธุรกิจ สี่ ซองเพื่อความสุข ดูหนัง เที่ยว คาเฟ่ ห้า ซองพัฒนาตัวเอง ซื้อหนังสือ คอร์สเรียน หรือเวิร์กช็อป การแยกเงินออกแบบนี้ทำให้คุณเห็นภาพว่าเงินไปไหน ไม่หายไปกับอารมณ์ และทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองคุมเงินได้มาก คุมเงินได้มากกว่าแค่รอเงินเดือนอย่างเดียวครับ แค่ทำสิ่งนี้ต่อเดือน คุณจะเริ่มมีเงินเก็บโดยไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ สาม ลงทุนให้เหมาะกับระดับรายได้ ไม่ต้องเยอะแต่ต้องสม่ำเสมอ หลายคนกลัวคำว่าลงทุนเพราะคิดว่าเสี่ยง คิดว่าต้องใช้เงินเยอะ แต่ความจริงคือการไม่ลงทุนต่างหากที่เสี่ยงกว่า เงินออมเฉยๆ อยู่ในบัญชีธนาคาร อัตราดอกเบี้ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปี ในขณะที่เงินเฟ้อเฉลี่ยอยู่ที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี แปลว่าคุณกำลังเสียเงินมูลค่าทุกปีแม้จะเก็บอยู่ แล้วจะเริ่มลงทุนยังไงดี นี่คือแนวทางง่ายๆสำหรับคนเงินเดือนธรรมดา หนึ่ง กองทุนรวมแบบ ดี ซี เอ เริ่มต้นที่เดือนละ ห้าร้อย บาท ก็ได้ เลือกกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำถึงปานกลาง เช่น อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ เลือกกองทุนที่มีผลตอบแทนเฉลี่ยดีและบริหารโดยบริษัทชั้นนำ ลงทุนกับตัวเอง อ่านหนังสือการเงิน ธุรกิจ พัฒนาตัวเอง ลงเรียนออนไลน์ในสิ่งที่ต่อยอดอาชีพหลักได้ ซื้ออุปกรณ์ เครื่องมือที่เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของคุณ จำไว้ว่าไม่จำเป็นต้องเริ่มเยอะ แต่ต้องเริ่มให้ได้ และทำให้ต่อเนื่อง สี่ สร้างรายได้เสริมจากสิ่งที่คุณมี แม้จะยังไม่ลาออกจากงานประจำ รายได้เดียว เท่ากับความเสี่ยงสูงมาก ไม่มีเศรษฐีคนไหนพึ่งรายได้ทางเดียว เพราะถ้าแหล่งนั้นหยุดทุกอย่างพัง ต่อให้คุณมีงานประจำก็สามารถมีรายได้เสริมได้ แต่เลือกจากสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วเช่น หนึ่ง ทักษะที่มีอยู่ เขียนบทความ รับเขียนฟรีแลนซ์ ทำอาหารเก่ง ขายอาหารออนไลน์ หรือสอนทำอาหาร ถ่ายรูปเก่ง ขายภาพ ถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง สอง ของที่มีอยู่ ห้องว่าง ปล่อยเช่า รถยนต์ ขับแกร็บ ส่งของพาร์ทไทม์ คอมพิวเตอร์ ทำกราฟิก ตัดต่อคลิป รับงานออกแบบ เวลาว่าง วันหยุด ทำคลิปลง ยูทูบ หรือขายของออนไลน์ ตอนเย็น รับสอนพิเศษ รับแปลภาษา หลักการ คือคุณไม่จำเป็นต้องหาอะไรมากมาย ให้ใช้สิ่งที่คุณมีอยู่ แล้วเป็นทุนตั้งต้น ห้า วางแผนเกษียณให้มั่นคง ตั้งแต่ยังหนุ่มสาว สุดท้ายแล้ว เป้าหมายทั้งหมดก็เพื่อสิ่งเดียวคือเกษียณอย่างมั่นคง เราจะรู้ได้อย่างไร ว่าเราต้องเก็บเงินเท่าไหร่ มาดูสูตรง่ายๆครับ อยากมีเงินใช้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหลังเกษียณ วางแผนใช้ชีวิตหลังเกษียณ ยี่สิบห้า ปี เท่ากับ สามร้อย เดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณ สามร้อย เท่ากับ สี่ล้านห้าแสน บาท นี่คือเป้าหมายที่ต้องมีถ้าอยากใช้ชีวิตแบบพอเพียง ถ้าคุณเริ่มเก็บตั้งแต่อายุ สามสิบ จนถึง หกสิบ ปี เท่ากับ สามสิบ ปี สี่ล้านห้าแสน บาท หารด้วย สามร้อยหกสิบ เดือน เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน แต่ถ้าคุณลงทุนด้วย เช่น กองทุนอาจจะได้ผลตอบแทน หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คุณอาจจะเก็บแค่เดือนละ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทก็เพียงพอแล้ว เคล็ดลับ คือเริ่มเร็วเท่ากับเหนื่อยน้อย สรุป สรุปอีกครั้งครับ คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินเดือนสูง ไม่ต้องรวยล้นฟ้า คุณก็สามารถเกษียณรวยได้จริง ถ้าคุณทำห้าสิ่งนี้อย่างต่อเนื่อง หนึ่ง เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนวิธีคิดให้เหมือนคนรวย สอง ออกแบบระบบเงินส่วนตัว สาม ลงทุนสม่ำเสมอแบบไม่เสี่ยงเกินไป สี่ มีรายได้เสริมที่สร้างได้จากสิ่งรอบตัว ห้า วางแผนเกษียณด้วยเป้าหมาย จำไว้นะครับ เงินเดือนธรรมดาไม่ได้แปลว่าชีวิตจะธรรมดาเสมอไป ถ้าคุณวางแผนอย่างฉลาด ตั้งใจจริง และลงมือทำสม่ำเสมอ อนาคตของคุณจะไม่ธรรมดาแน่นอน ขอบคุณที่รับชมครับ